คลิปนี้เราก็จะมาทำความรู้จักกับซัลลิแวน คุณปู่สุดใจดีของอิรุมะให้มากขึ้นกันอีกนิดหน่อยนะครับ กับประวัติและเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับซัลลิแวน และคลิปนี้มีการเปิดเผยเนื้อหาภายในเรื่อง เรื่องที่ 1 ข้อมูลเบื้องต้นของซัลลิแวน โดยในเรื่องนั้นยังไม่มีการเปิดเผยชื่อตระกูลของซัลลิแวนออกมาทำให้ซัลลิแวนนั้นถูกเรียกว่าลอร์ดซัลลิแวน ส่วนอิรุมะจะเรียกซัลลิแวนว่าคุณปู่ และจะมีอีกชื่อนั่นก็คือซัตจังที่ถูกเรียกโดยเบเลียว เลดี้เลวี่ และเดคิร่า และมีชื่อเฉพาะอีกชื่อนั่นก็คือซัตลี่ที่ถูกเรียกโดยโปโล ส่วนอีกชื่อที่ถูกเรียกบ่อยๆก็จะเป็นผู้อำนวยการ ซัลลิแวนนั้นเกิดวันที่ 1 เมษายนที่จะตรงกับวัน April Fool Day หรือวันโกหกหน้าโง่ โดยซัลลิแวนนั้นก็ดูเหมือนคนอายุ 66 ปี มีส่วนสูง 195 เซนติเมตร มีน้ำหนัก 70 กิโลกรัม เวทประจำตระกูลของซัลลิแวนนั้นยังไม่ปรากฏ แต่ด้วยความสามารถและพลังเวทที่มีอยู่นั้นซัลลิแวนก็น่าจะเป็นปีศาจที่เก่งเป็นอันดับต้นๆของโลกปีศาจแน่นอน เรื่องที่ 2 ประวัติเบื้องต้นของซัลลิแวน โดยเรื่องราวของซัลลิแวนนั้นสามารถแบ่งออกได้เป็น 2 ช่วงนั่นก็คือ ช่วงเวลาที่ซัลลิแวนนั้นเป็นผู้ช่วยของจอมมารเดคิล่า กับช่วงเวลาที่ซัลลิแวนนั้นเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนปีศาจบาบิลุส โดยเนื้อหาของซัลลิแวนในตอนที่เป็นผู้ช่วยของจอมมารเดคิล่านั้น โดยตอนที่ย้อนอดีตไกลที่สุดในตอนนี้ก็จะเป็นในมังงะตอนที่ 358 ที่ซัลลิแวนนั้นเป็นผู้ช่วยของเดคิล่าในตอนที่เดคิล่ายังเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งราชาปีศาจ แต่เราจะยังไม่ได้เห็นหน้าของซัลลิแวนในตอนนั้น ในมังงะตอนที่ 314 ที่เป็นการรวมตัวกันของเดคิล่ากับเหล่า 13 มงกุฎในสมัยของเดคิล่า ซึ่งก็มีซัลลิแวนยืนอยู่ข้างๆเดคิล่า ในมังงะตอนที่ 241 ซัลลิแวนนั้นก็ได้รับคำสั่งจากเดคิล่าในการสร้างดอกไม้ที่สามารถปลูกและเติบโตบนลาวาได้ ซึ่งก็จะเป็นสิ่งที่ซัลลิแวนพูดในซีซั่น 2 ตอนที่ 21 และในอนิเมะซีซั่น 2 ตอนที่ 21 ที่เป็นการย้อนอดีต โดยจะเป็นตอนที่ซัลลิแวนนั้นต้องไปตามเดคิล่ากลับมาประชุม และนับเป็นการปรากฏตัวครั้งแรกของเดคิล่ากับซัลลิแวนในตอนที่เป็นผู้ช่วย จนมาถึงในมังงะตอนที่ 262 ซึ่งเหมือนจะเป็นช่วงเวลาที่เดคิล่ากำลังจะหายตัวไป และเหมือนว่าเดคิล่าจะทำอะไรบางอย่างกับซัลลิแวน และในมังงะตอนที่ 300 ที่จะเป็นเนื้อหาหลังจากที่เดคิล่าหายตัวไปเป็นเวลา 13 วันแล้ว และซัลลิแวนก็ได้บอกข้อความสุดท้ายของเดคิล่าไว้ว่า ให้ฝากปกป้องบัลลังก์ของเขาด้วย โดยเนื้อหาในตอนนี้นั้นก็จะเป็นเนื้อหาเมื่อหลายร้อยปีก่อนภาคหลัก หลังจากที่ซัลลิแวนนั้นเป็นผู้ช่วยของเดคิล่า ซัลลิแวนก็จะได้มาเป็นผู้อำนวยการโรงเรียนปีศาจบาเบลุส ซึ่งไม่รู้ว่าเป็นมานานแค่ไหนแล้ว แต่ในภาคคาเรโกไกเดนซัลลิแวนก็เป็นผู้อำนวยการอยู่แล้ว แล้วก็เป็นผู้อำนวยการอยู่จนมาถึงภาคอิรุมะ โดยในปัจจุบันนั้นซัลลิแวนก็ดำรงตำแหน่ง 13 มงกุฎ 3 ผู้ยิ่งใหญ่และผู้อำนวยการของบาเบลุส นอกจากนี้นั้นซัลลิแวนก็ยังได้รับเลี้ยงหลานบุญธรรมมาหนึ่งคนนั่นก็คืออิรุมะ เรื่องที่ 3 ทำไมซัลลิแวนถึงไม่ขึ้นเป็นราชาปีศาจ โดยซัลลิแวนนั้นก็ถูกระบุว่าเป็นปีศาจที่เข้าใกล้ตำแหน่งราชาปีศาจมากที่สุด ถึงขนาดที่เบเลียกับเลดี้เลวี่นั้นสามารถยอมรับได้ถ้าหากว่าซัลลิแวนขึ้นเป็นราชาปีศาจ แต่เหตุผลที่ซัลลิแวนไม่ขึ้นเป็นราชาปีศาจนั้นก็แยกออกเป็นหลายเหตุผลด้วยกัน อย่างครั้งแรกก็จะเป็นในซีซั่น1ตอนที่ 13 ที่ซัลลิแวนได้ให้เหตุผลไว้ว่า เขานั้นยังรู้สึกสนุกที่ได้เลี้ยงดูอิรุมะ และยังอยากเฝ้าดูการเติบโตของอิรุมะทำให้ซัลลิแวนนั้นไม่สนใจตำแหน่งราชาปีศาจ ครั้งที่ 2 ก็จะเป็นในซีซั่น2ตอนที่ 21 โดยซัลลิแวนได้ให้เหตุผลไว้ว่า ตัวของซัลลิแวนนั้นไม่มั่นใจว่าซัลลิแวนจะสร้างโลกที่ยอดเยี่ยมได้เท่ากับราชาปีศาจคนก่อนหรือไม่ เพราะซัลลิแวนคิดว่าโลกปีศาจที่สงบสุขได้ทุกวันนี้เป็นเพราะฝีมือของเดคิร่า และซัลลิแวนก็กลัวว่าถ้าหากว่าเขาขึ้นเป็นราชาปีศาจเขาอาจจะทำลายโลกที่เดคิร่าสร้างขึ้น หรืออาจจะทำให้โลกปีศาจนั้นแย่ลงกว่าเดิม และอีกอย่างก็คือโลกปีศาจที่เป็นอยู่ในทุกวันนี้นั้นก็เป็นของดูต่างหน้าของเดคิร่าอีกด้วย และในครั้งที่ 3 ก็จะเป็นคำกล่าวหา โดยจะเป็นเนื้อหาในมังงะตอนที่ 262 ที่อาโตริหนึ่งในแก๊ง 6 นิ้ว ได้กล่าวหาตัวของซัลลิแวนว่าซัลลิแวนนั้นไม่สามารถขึ้นเป็นราชาปีศาจได้ เพราะซัลลิแวนนั้นโดนคำสาปจากเดคิร่า ซึ่งถ้าที่อาโตริพูดเป็นความจริง แสดงว่าตัวของซัลลิแวนนั้นก็ไม่รับตำแหน่งราชาปีศาจ เพราะเป็นไม่ได้จากคำสาปของเดคิร่าคำถามก็คือแล้วทำไมเดคิร่าถึงได้สาปซัลลิแวน หรือจะมองในอีกมุมหนึ่งที่มีความเป็นไปได้ ที่ซัลลิแวนไม่ขึ้นรับตำแหน่งราชาปีศาจหรือยกตำแหน่งให้กับใครนั้น อาจจะเป็นเพราะว่าซัลลิแวนกำลังรอใครบางคนที่เหมาะสมอยู่ก็เป็นได้ แม้ว่าตัวของเดคิร่าจะหายตัวไปนานแล้ว แต่ก็ไม่มีการโหวตหาราชาปีศาจคนใหม่ จนมาถึงในมังงะตอนที่ 200 ที่เพิ่งมีการโหวตหาราชาปีศาจคนใหม่ และต้องเป็นปีศาจรุ่นใหม่ที่ได้รับการสั่งสอนและศึกษามาเป็นอย่างดีทำให้ดูเหมือนว่าซัลลิแวนนั้นอาจจะกำลังรอใครบางคนที่เหมาะสมและคู่ควรที่จะเป็นราชาปีศาจปรากฏตัวออกมาก็เป็นได้ เรื่องที่ 4ซัลลิแวนกับความสัมพันธ์รอบข้างซัลลิแวนนั้นมีความสัมพันธ์กับใครบ้างสำหรับอิรุมะซัลลิแวนก็รับเลี้ยงอิรุมะในฐานะหลานชายจากในตอนแรกที่อิรุมะเป็นแค่สิ่งของจากการทำสัญญาเท่านั้น แต่ซัลลิแวนนั้นก็ดูแลอิรุมะเป็นอย่างดี พยายามเอาใจใส่และให้ความสำคัญกับอิรุมะเป็นอย่างมาก อย่างในตอนที่ 183 ที่เป็นเนื้อหาที่เกี่ยวกับวันเกิดของอิรุมะซัลลิแวนก็ได้พูดกับอิรุมะว่าขอบคุณที่เกิดมานะอิรุมะคุง ซึ่งแสดงให้เห็นว่าซัลลิแวนนั้นรักอิรุมะมากแค่ไหน สำหรับโอเปร่า โอเปร่านั้นก็ทำหน้าที่เป็นมือขวาและคนคุ้มกันของซัลลิแวน แต่จากที่ดูในเรื่องนั้นโอเปร่าจะมีความเป็นลูกหลานของซัลลิแวนมากกว่าจะเป็นคนรับใช้ เพราะตัวของซัลลิแวนนั้นค่อนข้างสนิทกับตัวของโอเปร่ามาตั้งแต่ตอนที่โอเปร่าเรียนอยู่ที่บาบิลุส สำหรับคาเลโก้ คาเลโก้นั้นก็เกลียดขี้หน้าซัลลิแวนเป็นอย่างมาก แต่สำหรับซัลลิแวนนั้นน่าจะค่อนข้างมั่นใจและเชื่อใจในตัวคาเลโก้พอสมควร เพราะเลือกให้คาเลโก้นั้นเป็นผู้ดูแลห้องเรียนอัปปกติที่เป็นห้องของหลานชายตัวเอง หรือการเลือกให้คาเลโก้เป็นหนึ่งในคนคุ้มกันของอิรุมะในตอนที่ไปเที่ยว หรือจริงๆก็แค่อยากจะแกล้งคาเลโก้เท่านั้น สำหรับเบเลียกับเลวี่นั้นทั้ง 3 คนก็เป็น 3 ผู้ยิ่งใหญ่เหมือนกัน และมีหลานชายเหมือนกันทำให้เวลาที่ทั้ง 3 คนเจอหน้ากัน ก็จะพยายามอวดหลานชายของตัวเองมากกว่าที่จะหารือเรื่องต่างๆของโลกปีศาจ สำหรับบาจิงโกะซัลลิแวนก็มองว่าบาจิงโกะนั้นเป็นคนที่มีความสามารถแต่เข้าสังคมไม่เก่งเลยขอร้องให้บาจิงโกะนั้นมาสอนให้กับอิรุมะแบบตัวต่อตัว และซัลลิแวนนั้นน่าจะเชื่อใจในตัวของบาจิงโกะถึงขนาดยอมเปิดเผยเรื่องที่อิรุมะเป็นมนุษย์ให้กับบาจิงโกะ ความสัมพันธ์ระหว่างซัลลิแวนกับเดคิร่า โดยซัลลิแวนนั้นก็เป็นผู้ช่วยของเดคิร่ามาตั้งแต่ตอนที่เดคิร่าเป็นผู้ท้าชิงตำแหน่งราชาปีศาจจนเดคิร่าได้ขึ้นเป็นราชาปีศาจทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างซัลลิแวนกับเดคิร่านั้นก็เป็นตั้งแต่คนติดตาม คนรับใช้และเพื่อนสนิทในเวลาเดียวกัน โดยนอกจากซัลลิแวนที่เป็นคนติดตามของเดคิล่าแล้วก็ยังมีแอมดูเซียสโปโลเพื่อนสมัยเรียนของเดคิล่าที่ติดตามเดคิล่าเหมือนกัน อยู่ด้วยกันกับเดคิล่ามาตั้งแต่ตอนที่เรียนที่บาบิลุส เป็น 13 มงกุฎในสมัยที่เดคิล่าขึ้นเป็นราชาปีศาจทำให้ซัลลิแวนกับโปโลนั้นเป็นเพื่อนกันได้เพราะมีจุดเชื่อมนั่นก็คือเดคิล่า ซึ่งความสัมพันธ์ระหว่างเดคิล่าซัลลิแวนและโปโลนั้นจะมีความเหมือนกับความสัมพันธ์ของอิรุมะอลิสและคาร่า เพราะในความสัมพันธ์นี้นั้นก็จะมีเดคิล่ากับอิรุมะเป็นตัวกลางในความสัมพันธ์ มีคนติดตามที่ติดตามไปทุกที่อย่างซัลลิแวนและอลิส และมีคนที่ชอบทำอะไรตามใจตัวเองอย่างโปโลและคาร่า แต่จุดที่แตกต่างกันนั่นก็คือเมื่อตัวของเดคิล่าหายตัวไปทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างซัลลิแวนกับโปโลนั้นจึงกลายเป็นแค่คนรู้จักกัน และไม่ได้มีความสัมพันธ์อะไรต่อกันอีก ซึ่งถ้าให้เดาเมื่อตัวของเดคิล่าหายตัวไป คนที่น่าจะออกตามหาก็น่าจะเป็นโปโล ส่วนซัลลิแวนนั้นอาจจะรู้อะไรบางอย่าง หรือเดคิล่าอาจจะบอกอะไรบางอย่างทำให้ซัลลิแวนนั้นเลือกที่จะ move on ออกจากเดคิล่า เพราะจากคำพูดของโปโลที่ได้พูดไว้ว่าสำหรับเขาและซัลลิแวนนั้นพวกเขามีเดคิล่าเป็นโลกทั้งใบ แต่ซัลลิแวนนั้นสามารถหาโลกใบใหม่ได้นั่นก็คืออิรุมะ ส่วนตัวของโปโลนั้นยังคงตามหาโลกใบเดิมหรือก็คือเดคิล่า และกลายเป็นจุดแตกหักกันของทั้งสองคนทำให้ความสัมพันธ์ของกลุ่มเดคิล่านั้นจะมีความเหมือนกับกลุ่มของอิรุมะ ที่มีจุดเริ่มต้นเหมือนกันนั่นก็คือ มีอิรุมะเป็นตัวเชื่อมและทำให้อลิสกับคาร่านั้นรู้จักกัน ถึงขนาดที่คาร่าก็พูดว่าถ้าหากว่าไม่มีอิรุมะหรือว่าอิรุมะหายตัวไป ทั้งสองคนนั้นก็คงจะไม่ได้เจอกันอีก และคงไม่ได้รู้จักกัน เพราะตัวของอลิสกับคาร่านั้นไม่มีอะไรเหมือนกันเลย แต่ตัวของอลิสก็บอกเองว่าทั้งเขาและคาร่าจะออกตามหาอิรุมะด้วยกัน ถ้าหากว่าอิรุมะหายตัวไป ไม่ว่าจะใช้เวลานานแค่ไหนก็จะหาให้เจอ แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ของอลิสกับคาร่าที่มีจุดเชื่อมเดียวกันนั่นก็คืออิรุมะ ซึ่งจากที่ดูมานั้นความแตกต่างระหว่างความสัมพันธ์ของกลุ่มเดคิล่ากับกลุ่มของอิรุมะนั้นก็คงจะเป็นคำว่าเพื่อนที่เป็นคำของโลกมนุษย์ที่ไม่มีในโลกปีศาจ และการที่ซัลลิแวนนั้นเลือกที่จะไม่ตามหาเดคิล่าทั้งที่เป็นคนที่สำคัญขนาดนั้นทำให้คิดได้ว่าซัลลิแวนนั้นอาจจะรู้ว่าเดคิล่าไปไหนเลยเลือกที่จะไม่ตามหามากกว่า เรื่องที่ 6ทำไมต้องเป็นอิรุมะทำไมซัลลิแวนถึงต้องเลือกอิรุมะ โดยการเจอกันครั้งแรกของซัลลิแวนกับอิรุมะนั้นก็จะเป็นตอนที่อิรุมะถูกขาย ซึ่งอิรุมะนั้นก็จะมีสถานะเป็นทาสหรือของกลางในการทำสัญญา แต่เมื่ออิรุมะเข้ามาอยู่ที่บ้านของซัลลิแวน ซัลลิแวนนั้นก็จัดการต้อนรับอิรุมะเป็นอย่างดี เพราะซัลลิแวนนั้นบอกว่าอยากได้หลานชายมานานแล้ว โดยให้เหตุผลว่าเพราะเบเลียกับเลวี่นั้นอวดหลานของตัวเองอยู่ตลอดทำให้ซัลลิแวนนั้นอยากจะมีหลานกับเขาบ้าง และเมื่อมีคนถามซัลลิแวนว่าไปมีหลานได้ยังไง ซัลลิแวนนั้นพยายามเลี่ยงที่จะตอบและพูดไปว่าเป็นความลับ แล้วทำไมซัลลิแวนถึงต้องเลือกอิรุมะมาเป็นหลานของตัวเอง ถ้าเป็นเหตุผลที่เรียบง่ายอย่างเพราะซัลลิแวนนั้นอยากจะเลี้ยงมนุษย์สักคน แต่มนุษย์คนนั้นหรือก็คืออิรุมะก็ดันมีลับลมคมในหรือมีพลังแฝงเยอะไปหน่อย ดังนั้นเหตุผลที่ซัลลิแวนรับเลี้ยงอิรุมะนั้นน่าจะเป็นเพราะว่า ตัวของอิรุมะนั้นอาจจะมีความเกี่ยวข้องกับเดคิล่าไม่ทางใดก็ทางหนึ่ง อาจจะเป็นทางสายเลือด ชาติกำเนิดหรือจิตวิญญาณ ซึ่งถ้าเป็นเหตุผลนี้นั้นก็จะดูมีน้ำหนักมากกว่าแค่การอยากรับมนุษย์มาเลี้ยง เพราะในตอนหนึ่งโอเปร่าได้ถามซัลลิแวนว่าทำไมซัลลิแวนถึงได้ไปรับมนุษย์มาเลี้ยง แทนที่จะเป็นปีศาจและปีศาจกำพร้านั้นก็มีอยู่ทั่วไปในโลกปีศาจตัวของซัลลิแวนนั้นก็เลือกที่จะไม่ตอบและเบี่ยงเบนคำถามของโอเปร่าทำให้ในซีซั่น2ตอนที่ 18 ที่โอเปร่าพูดว่าเขาเข้าใจแล้วว่าทำไมซัลลิแวนถึงรับเลี้ยงอิรุมะ ซึ่งในส่วนนี้นั้นผมค่อนข้างมั่นใจว่าโอเปร่าน่าจะยังไม่เข้าใจจุดประสงค์ที่แท้จริงของซัลลิแวนแต่น่าจะเป็นการตีความไปเองของโอเปร่ามากกว่า นอกจากนี้อีกสิ่งหนึ่งที่ซัลลิแวนให้ความสำคัญกับอิรุมะเป็นอย่างมากนั่นก็คือการศึกษา เพราะนับตั้งแต่ที่อิรุมะเข้ามาอาศัยอยู่กับซัลลิแวน อิรุมะนั้นก็แทบจะไปโรงเรียนในทันที และซัลลิแวนนั้นก็ไปรับตัวอิรุมะมาก่อนวันเปิดเรียนแค่วันเดียวเท่านั้น ซึ่งดูจะบังเอิญเกินไปหน่อย แถมในการหาราชาปีศาจคนใหม่จะต้องเป็นปีศาจที่ได้รับการศึกษามาเป็นอย่างดีเท่านั้น ทำให้ทุกอย่างนั้นดูจะเป็นแผนการที่ซัลลิแวนได้เตรียมวางไว้ทั้งหมดแล้ว เรื่องที่ 7 ความสามารถของซัลลิแวน โดยซัลลิแวนนั้นแม้จะเป็นปีศาจที่อยู่อันดับเทสหรือ rank อันดับ 9 แต่ความสามารถของซัลลิแวนนั้นก็สามารถขึ้นเป็นอันดับยอดหรืออันดับสูงสุดได้ไม่ยาก โดยเวทของซัลลิแวนที่ปรากฏออกมาในตอนนี้ก็จะมี เวทหยุดเวลาที่ได้ใช้ในตอนที่เจอกับอิรุมะครั้งแรก และใช้อีกครั้งในตอน Battler Party กับการหยุดสะเก็ดระเบิดจากดอกไม้ไฟที่อิรุมะสร้างขึ้น เวทสีดำใช้ในมังงะตอนที่ 262 หรือในช่วงเวลาของภาค Heartbreaker ที่เหมือนว่าซัลลิแวนนั้นจะเรียกเงาสีดำออกมาที่มีรูปร่างคล้ายกับสัตว์ปีศาจ นอกจากนี้ซัลลิแวนก็ยังได้โชว์เวทอื่นๆ เช่น เวทแปลงภาษาที่ได้ใช้ในตอนแรกกับการร่ายให้อิรุมะเข้าใจภาษาของปีศาจ เวทป้องกันฝ่ามือที่ร่ายให้กับอิรุมะในตอนกระสุนบอลมรณะ เวทควบคุมแรงโน้มถ่วงใช้ในตอนที่ไปซื้อของกับอิรุมะ เวทลบความทรงจำและเวทป้องกันการดักฟังในตอนที่พูดคุยกับบาจิงโกะ นอกจากเรื่องพลังเวทแล้วด้วยความที่ซัลลิแวนนั้นเป็นสามผู้ยิ่งใหญ่ทำให้ซัลลิแวนนั้นมีพลังเวทมหาศาลถึงขนาดที่ให้แหวนแห่งความตะกละกินจนอิ่มแล้วก็ยังมีพลังเวทเหลือเฟือ สามารถรับรู้ถึงพลังเวทจากระยะไกลได้ อย่างในตอน Battler Party และซัลลิแวนก็ยังมีออร่าหรือจิตสังหารที่ดูเหมือนว่าปีศาจระดับสูงจะมีกันทุกคน โดยใช้ให้เห็นในตอนที่อันลิพยายามหยุดซัลลิแวนก่อนที่ซัลลิแวนจะหันมาพร้อมกับจิตสังหารที่พุ่งใส่ตัวของอันลิ เรื่องที่ 8 ตำแหน่งลับๆของซัลลิแวน อันนี้จะเป็นเรื่องไร้สาระนะครับ โดยนอกจากที่ซัลลิแวนจะเป็นผอ.แล้วนั้นซัลลิแวนก็ยังเป็นสมาชิกของ Battler The I Love Irumakun Battler หรือ Battler เรารักอิรุมะคุงนั่นเอง แต่ Battler นี้นั้นไม่ใช่ Battler ทางการ หรือก็คือ Battler เถื่อนนั่นแหละ เรื่องที่ 9 งานอดิเรกของซัลลิแวน โดยเมื่อมีเวลาว่างนั้นซัลลิแวนก็จะใช้เวลาว่างไปกับการนอนกลิ้งไปกลิ้งมากับอิรุมะ และถ่ายรูปอิรุมะเก็บเข้าอัลบั้ม เรื่องที่ 10ซัลลิแวนได้ขึ้นปกหนังสือกี่เล่ม โดยซัลลิแวนนั้นได้ขึ้นปกหนังสือทั้งหมด 4 เล่มได้แก่ เล่มที่ 9 เล่มที่ 11 เล่มที่ 23 และเล่มที่ 34 เรื่องที่ 11 บทบาทของซัลลิแวนในภาคมาเฟีย โดยบทบาทของซัลลิแวนในภาคมาเฟียนั้นซัลลิแวนก็จะเป็นบอสของแก๊งบาเบลุสที่ได้รับบาดเจ็บและเจอกับอิรุมะที่เข้ามาช่วยเหลือ ทำให้ซัลลิแวนนั้นรับเลี้ยงอิรุมะมาเป็นหลานและยกตำแหน่งบอสของแก๊งให้กับอิรุมะ ซึ่งในภาคมาเฟียนั้นซัลลิแวนยังคงมีมาดของคุณปู่ใจดีเหมือนเดิมที่ดูโหดและจริงจังมากขึ้น และเรื่องสุดท้ายคนให้เสียงพากย์ซัลลิแวน โดยคนให้เสียงพากย์ซัลลิแวนในภาษาญี่ปุ่นนั่นก็คือ คุณทาคายะคุโรดะ ผู้ให้เสียงพากย์มาซามิจิยากะจากมหาเวทผนึกมาร
君、親のせいで幼い頃から働かされて、ろくに学校通えてなかったでしょう。大丈夫、手続きはもう済んでるんだ。僕は君のおじいちゃんだもの。
ส่วนคนให้เสียงพากย์ซัลลิแวนในเวอร์ชันภาษาไทยนั่นก็คือ คุณนิรันดร์บุญยรัตพันธ์หรือน้าต่อยเซมเบ้ผู้ให้เสียงพากย์โกคูจากดราก้อนบอลและใจแอนจากโดราเอมอน
นะเพราะมีพ่อแม่เป็นคนแบบนั้นก็เลยต้องทำงานตั้งแต่ยังเด็กจนแทบไม่ได้เรียนหนังสือเลยเชฟป่าไม่ต้องห่วงนะเอกสารทั้งหมดจัดการให้เรียบร้อยแล้วเพราะว่าฉันเป็นปู่ของเธอนี่นา
คุณปู่เหรอ
และนี่ก็จะเป็นคลิปข้อมูลประวัติและเรื่องน่ารู้เกี่ยวกับซัลลิแวน อาจจะมีข้อมูลตกหล่นหรือผิดพลาดประการใดก็ขออภัยด้วย หากว่ามีคำถามก็เขียนไว้ใต้คอมเมนต์จะพยายามตอบให้ แต่ไม่ต้องถามนะว่าซีซั่น4มาตอนไหนเพราะก็ไม่รู้เหมือนกันสำหรับคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้ขอขอบคุณที่รับชม ขอบคุณครับ